ตอนนี้นะครับรถไฟขบวนด่วนพิเศษนะครับ ที่ สี่สิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังจะผ่านย่านสถานี กำลังจะผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เราจะเห็นว่ามีรถบดรถเกตรถอัดนะครับทำงานอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกจำนวนมากนะครับ สำหรับดีเซลรางนะครับ ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี คันคุมกำลังนะครับ แล้วก็มีเครื่องยนต์ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวพ่วงโดยสารนะครับ คันคุมกำลังจะมีห้องขับนะครับสำหรับตัวพ่วงโดยสารก็จะไม่มีห้องขับนะครับ ตัวนี้ก็เจ็ดสิบถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบที่นั่งนะครับ แต่ละตู้แต่ละคันนะครับ สามารถต่อกันแล้วก็ช่วยกันกระจายกำลังได้นะครับ เพราะว่ามีเครื่องยนต์ทุกตัวนะครับ คันหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนำไปใช้ทำ รถขบวนด่วนพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพอุบล หรือว่ากรุงเทพสุราษฎร์ธานี ผ่านไปแล้วนะครับ ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสาม นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีผ่านไปแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ